ห้าโมง
ฮะ
ห้าสิบห้าโมง
กลับบ้าน
ห้าสิบหกโมง
เอ้าก็กลับถึงบ้านไงลูก
ห้าสิบเจ็ดโมง
ก็อยู่บ้านไง
ห้าสิบแปดโมง
ไว้เลิกพูดเถอะ
ห้าสิบแปดโมง
สิบแปดโมงก็อยู่บ้านเหมือนเดิมแหละ
เหรอ
แล้วตื่นแต่เช้าไปโรงเรียนเนี่ย
ถ้าสามโมง
แม่ไปรับเอ้าแล้วหนูได้กินยาไหมเนี่ย เนี่ยคันจมูกกินยายังคันจมูกปะ เอาจริงๆ ตื่นแต่เช้าตื่นตั้งแต่เช้าเช้าไปอยากไปโรงเรียนนี่มีแฟนหรือเปล่า แล้วทำไมอยากไปโรงเรียน
อืม
ฮะ แล้วทำไมตื่นก่อนเพื่อนทุกวันเลย ฮะ
เยอะ
ฮะ
ก็ ก็อยากให้เหนื่อยอยากจะไปก่อนเพื่อน อยากไปเช้าๆอ่ะ
ล่ะ อยากไปเช้าเช้า
เอ้ยอยากอยากไปก่อนเพื่อนเลย
อ๋อ
เพื่อนยังไม่มาเต็มเลยเมื่อวันนั้นอ่ะ
ล่ะ
ใช่แม่จ๋าเก้าอี้ นี่หมดเลยเก้าอี้ออกขึ้นหมดเลย
ล่ะหนูไปหนูไปก่อนเพื่อนเลย
ใช่ ใช่
เอ๊ะหนูตื่นตื่นแต่ก่อนเพื่อนทุกวันตื่นแต่ก่อนพ่อก่อนแม่ทุกวันอยากไปโรงเรียน
เมื่อวานนั้นห้าโมง
ล่ะ
ใช่ไปทัน
ไปทัน มีแฟนที่โรงเรียนหรือเปล่า
เฮ้ย
ฮะ
ไม่มี
มีแฟนที่โรงเรียนหรือเปล่าอยากไปแต่เช้าเนี่ย
อืมไม่รู้เว้ย
มีแฟนเป็นครูหรือเปล่า อืม
เย้มีแฟนเป็นเด็ก
ล่ะแล้วคุณครูสวยไหม ฮะ คุณครูสวยไหมล่ะ อ่ะไอ้ทำไมเบสอยากไปโรงเรียนทุกวัน อืม อยากไปโรงเรียนทุกวันแสดงว่ามีแฟนเป็นครูใช่ไหม
ไม่ใช่ แฟนหนูชื่อว่าใบเฟิร์นไม่ใช่ครู
เอาล่ะ ก็เลยอยากไปเจอแฟนทุกวัน
เออ
ตื่นแต่เช้าทุกวันเพื่อที่จะไปเจอแฟนเนี่ยนะ
วันที่หนึ่งวันที่หนึ่งเหรอ
ฮะ ล่ะ
เออ
ตื่นแต่เช้าทุกวันจะไปโรงเรียนเพื่อจะไปเจอแฟนหรือจะไปเจอครู
เจอแฟน
<laughs> แล้วครูใจดีไหม
ใจ
ฮะ
ใจดี
เอาดีๆอย่าเล่นอย่างนั้นีลูก
ใจด เอาเราเคเคมาเล่นแล้ว เออเล่นปัญญา
คุณ คุณครูใจดีไหมล่ะ
ใจดี
คุณครูตีไหม
ไม่ตี
เอาดีๆห้ามหลอกแม่
ไม่หรอก
เฮ้ยจริงหรือเปล่า
จริง ไม่จริงไม่จริงไม่จริง ไม่จริงหรอกสิไม่จริงเลย
คุณครูหลอกไหมคุณครูตีไหม
ไม่ตี
ครูไหนใจดีสุดอะ ฮะ มีกี่ครูน้องเบนมีกี่ครู
ไม่รู้มีสามครู
อ่ะมีครูอะไรมั่ง
เฮ้ยมีหมดครูเลย
อ่ะน้องเบนมีครูอะไรมั่ง
คุณครูตาย
คุณครูต่ายครูอะไรอีก
คนคุณครูใจ
ใจ
คุณครูหมูหมี
คุณครูบุ๋มบิ๋ม
คุณครูคุณครู คุณครูอะไรนะคุณครูเลย คุณครูแจม
พูดดีๆสิลูก
คุณครูแจม
อ่ะแล้วครูคนไหนใจดีสุด
แล้วก็ คุณจากนั้นก็คุณครู จากนั้นก็คุณครูแพร
ครูแพรว
คุณครูพรมีหกคน
โอ้ครูพรโอ้โหเยอะจังเลย หกคนเลยเหรอ แล้วคุณครูคนไหนใจดีสุด
ไม่
ฮะ
คุณครูใจ
คุณครูใจใจดีสุด
อืม
แล้วคุณครูคนไหนใจร้ายสุด มีไหม
ไม่มี
ไม่มี เอาดีๆห้ามหลอกแม่นะ
ไม่มี
ไม่มี ใจดีสุดก็คือคุณครูใจ แล้วคุณครูไหนสวยสุด
อืม
คุณครูอะไร เร็วๆสิไม่อยากรู้แม่ไม่เคยเห็นคุณครูสวย
คุณครูใจ
ๆคุณครูอะไรสวยสุด
คุณครูใจ
คุณครูใจสวยสุดไอ้ย่า
เนี่ย
สวยด้วย ใจดีด้วยเหรอ เหรอ มิน่าอยากไปโรงเรียนทุกวันชอบคุณครูใจนี่เอง ใช่ไหม <laughs> ตาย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 อย่าทำอย่างนั้นที่ลูก
แม่ แม่จากแฟนหนูชื่อว่าใบเฟิร์น
อ๋อ ไม่ได้ชอบคุณครูใจชอบใบเฟิร์น
ใช่
โอเคโอเคโอเค